สวัสดีค่ะ วันนี้นกกี้นะคะกำลังจะมาตรวจรถ นิสสัน Kicks e-Power ให้กับลูกค้าก่อนการส่งมอบนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยนกกี้ก็จะเป็นคนมาตรวจให้ลูกค้าแบบนี้ด้วยตัวเองค่ะ รุ่นรถที่กำลังจะทำการส่งมอบอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เป็น นิสสัน Kicks Autech รุ่นตัวท็อปสุดราคาอยู่ที่ 949,000 บาทค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินหลังคาดำจะมีการบวกค่าสีอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ รวมเป็นราคารถ 959,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่านกกี้แถมอะไรให้กับลูกค้ากันบ้าง ไปดูกันค่ะ มาดูชุดแต่งรอบคันของ นิสสัน Kicks Autech กันค่ะ ชุดแต่งจะมาแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ มีความสวยหรูหรามากเลยค่ะ แม็กของตัว Autech นะคะ จะเป็นลายเฉพาะแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความดุดันที่มากขึ้น มาพร้อมยางขอบ 17 ค่ะ อยากให้รถลูกค้าสวยมากยิ่งขึ้น แถมคิ้วกันสาดของแท้กันไปเลยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งนะคะ ให้กับตัวรถนั่นก็คือการแถมกล้องบันทึกรถยนต์ให้กับลูกค้าหน้าหลังพร้อมกับเมมเลยค่ะ ในจะเดินได้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ เป็นดำตัดน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังกว้างมากเลยค่ะ นกแถมเป็นถาดวางสัมภาระด้านท้ายรถให้กับลูกค้านะคะ รวมถึงผ้าคลุมรถด้วยค่ะ นี่นกกี้ตรวจรถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ รถพร้อมการส่งมอบแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับนกกี้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวนกกี้จะพาไปดูรุ่นรถต่างๆของนิสสันรุ่นอื่นด้วยค่ะ